ข่าวต่อไปนะครับในการแข่งขันที่AWBC ที่เกาหลีนั้นนอกจากจะมีการแข่งขัน Flair Bartender แล้วก็ยังมีแข่งขัน Mixologist ด้วยนะครับการแข่งขัน Mixologist เนี่ย ก็เพิ่งจะเริ่มจะมีมาไม่กี่ปีนะครับ พี่เบสขอบคุณพี่เบสขอบคุณมากครับงานดีแต่เขาจัดครั้งแรกเดี๋ยวเขาจะปรับปรุงครับ พี่ป๋อมแปมไม่ได้ไป <laughs> พี่จินนี่โอเคผมว่างานถ้าปีหน้าเขาจัดผมว่างาน ไอ้ไทยอะไรนะ ไทยเสิร์ฟเนี่ยผมว่าน่าจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับอ่ะ โอเค การแข่งขันนะครับ Mixologist นะครับของ AWBC นะครับที่ประเทศเกาหลีของสมาคม Asia Bartender Association นะครับ คนที่ได้แชมป์นะครับโอ้โหหน้าหล่อ <laughs> เห็นหน้าก็เอาแชมป์ไปเลยดีกว่ามั้งอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เขาให้แชมป์เพราะว่าหน้าตาหรือรสชาตินะหรือฝีมือเนาะไม่รู้เนาะแต่ผมว่าตอนนี้ ผู้ ทีมงานผม ให้เพราะหน้าตาเลยนะฮะก็ที่หนึ่งนะครับ ชื่อ โยซุงจูโยซงโจ อ่านไม่ออก HYO อ่านว่าอะไรไม่รู้นะ หน้าตาอย่างนี้ไม่ค่อยอยากอ่านชื่อถูกด้วยนะครับชื่อโจแล้วกันไหมชื่อโจ ผ่านๆเลยอันดับ2เป็นเขาเวียงหุนอ๋อแอนดี้นะครับแอนดี้นะครับได้อันดับ2นะครับจากไต้หวันนะครับ แหมปะเปลี่ยนได้ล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 ะหล่อๆอย่างนี้ค้างนานเหลือเกินไม่เข้าใจนะฮะ ทำให้เจ้าพิธีกรหมองแล้วยัง นะอ่ะส่วนอันดับ3ก็เป็นของอินโดนีเซียนะครับ โอ้ โหชื่อมก วิคราม ฮาครามนะครับ อุ้ยขึ้นเบอร์1ด้วยนะครับเป็นเบอร์1ด้วยนะครับเห็นบอกแหละเบอร์1เบอร์2เบอร์3นี่ไม่ใช่บอกเขาจะไม่ได้รางวัลนะครับอ่ะโอเค อันดับ2ไต้หวันนะครับผมเอนดี้นะครับจากไต้หวันสักด้วยเนี่ยครับนี่สายนี่ art เลยนะแบบแนวบาร์เทนเดอร์แบบ art แต่เกาหลีนี่เบอร์แชมป์นี่หน้าตาเขาเรียกว่าหน้าตาสะอาดเลยสายสะอาดเลยสายขวัญใจมหาชนเลยนะครับและอินโดนีเซียที่3นะครับนี่ จุดแม่พี่เบ้าเรานี่เอง <laughs> อ่ะโอเคก็ขอแสดงดีกับทั้ง3ท่านเลย congratulations all นะครับโอเคก็ถ้ามีโอกาสนะครับมาแข่งที่เมืองไทยเดี๋ยวพวกเราคนไทยจะสอนให้รู้ว่า ค็อกเทลดีๆเป็นยังไงนะครับ เนาะ <laughs> โอเคได้ครับโอเคส่วน งาน วันนี้4งานใหญ่ๆ4ข่าวใหญ่ๆหลักๆปักผ่านไปแล้วนะครับจะวนกลับมาที่เกาหลีทำไมเนาะนะครับโอเคผู้แข่งขันนะครับของ Flair Bartender ในรอบของการแข่งขันเอเชียนะครับก็มีทั้งหมด17ท่านนะครับ17คน จากทั้งหมด7ประเทศ8ประเทศนะครับแล้วก็เรื่องของ Mixologist มีอยู่8คน นะครับ8คนนี้จาก1 2 3 4 5 6 7 จาก 6 ประเทศ ฉะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยใครที่แบบ เขาเรียกไงนะใครที่ชอบการแข่งขัน Mixologist เนี่ยผมว่าเวทีนี้ยังไม่แข็งแรงพอที่แบบผมว่า ใครแข็งๆเนี่ยลองไปเก็บโปรไฟล์ เอเชียสักครั้งหนึ่งแต่มันไม่สามารถสมัครไปเองได้นะครับการแข่งขันของอันนี้เขาเป็นของสมาคมเอเชีย Bartender Association ฉะนั้นคุณจะต้องผ่านการคัดเลือกของเวทีการแข่งขันของเอเชียก่อน เวทีใน local ก่อนอย่างถ้าญี่ปุ่นจัดเขาก็ต้องจัดคัดเอาคนตัวแทนของญี่ปุ่นไปแข่งนะครับแล้วก็เอาตัวแทนของสมมติไทยจัดก็เอาตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งนะครับมันไม่สามารถที่เราจะสมัครไปเองได้ฉะนั้นเนี่ย ก็ลองดูนะครับอย่างเวทีที่ประเทศไทยนี่คนไทยจะได้2โควต้าอยู่2จังหวัดนะก็คือ ภูเก็ตแล้วก็ พัทยา ฉะนั้นก็ถ้ามีงานแข่งอยู่2ภาค2จังหวัดเนี้ยก็ลองติดตามดูว่าเป็นงานของไอ Asia Bartender Association หรือเปล่าเพราะว่าผมว่าอย่างแฟร์ทุกแฟร์จริงๆเนี่ยน้องฟุกได้แชมป์เอเชียตอนนี้เก่งไหมเก่งแต่จริงๆแล้วคนที่เก่งกว่าน้องฟุกมีอยู่ไหมในเมืองไทยมีนะครับแต่ว่าปีนี้เป็นปีที่น้องฟุกไปแข่งแล้วได้โควต้าไปแข่งในฐานะตัวแทนประเทศไทยพอดีในงานแข่งขันนี้นะครับส่วน Mixologist เนี่ย มันเป็นผมไม่มีเห็นคนไทยไงผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะอย่างนี้ปีหน้านี่ พัทยาหรือภูเก็ตให้โควต้า ให้ผมได้ไหมเดี๋ยวผมเลือกไปคนหนึ่งเอาไปแข่ง <laughs> ให้โควต้า Bartender TV ได้ป่ะเดี๋ยวผมส่งไปให้นะครับไปแข่ง Mixologist นะครับ หัวได้แชมป์มาเงินรางวัลตั้ง 1,500,000 1,500,000 1,500,000 วอนนะครับ อ่ะโอเคก็มา 30,000-40,000 บาทนะครับก็ลองดูนะครับก็ฝากดูนะครับใครที่มองหาสักอันหนึ่งจุดเริ่มต้นของการที่สร้างแรงบันดาลใจหรือความมั่นใจให้ตัวเองก็ลองดูนะงานนี้ก็น่าสนใจอยู่อ่ะโอเคประมาณนี้ครับสำหรับข่าว
อย่าลืมกดติดตามได้ที่ช่อง Bartender Books ขอบคุณค่ะ